คนหลายขนาดเลย ตอนเช้าที่ตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ บรรยากาศครับพี่น้องสินค้าอาหารตามฤดูกาลของป่าจากประเทศลาวครับ ผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวหากินของแซ่บอีกเช่นเคยครับ จุดผ่อนปลนการค้าที่ริมโขงนครพนมครับ เบิ่งบรรยากาศคนหลายแห้งพี่น้องครับ บรรยากาศครับ ช่วงนี้ปลาลงลีลงตอนพี่น้องหลายขนาดเลยปลาคอน้อยปลาเข็ง โอ้ปลาดุกไหมคักขนาดเลยไหมนี่ ผักสดอาหารพื้นบ้านพี่น้องผักกาด สร้อยผักกาดซอม เบิ่งบรรยากาศคนหลายแห้งครับพี่น้อง อยู่ห่างจากตัวเมืองนครพนมประมาณสามสิบกิโลเมตรมาตามถนนหมายเลขสองหนึ่งสองพิกัดอยู่ที่ บ้านหนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ โอ้ยคนหลายแห้งพี่น้องเลย ทั้งกุ้งทั้งหอยเนาะแม่ค้าเนาะร้านนี้พี่น้อง นี่คือบรรยากาศยามเช้าที่ตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับแม่ค้ากำลังตั้งเครื่องขายของครับพี่น้อง เจ็ดแปดโมงเก้าโมงของขายหลายตลาดนี้ครับพี่น้องครับ โอ้แมงกิโลสดๆเลยแม่นี่แม่ ถุงจะบ้านแม่ค้าเนี่ยแม่ค้าไปแล้วแม่ค้านี่นี่ ถุงจะบ้านนี่ฮะ
ก็ถุงละเท่าไหร่ห้าสิบบ่
เอาถุงหนึ่งครับเอาถุงหนึ่งแมงกิโล ของแซ่บนักร้องใต้ดินพี่น้อง <laughs> นักร้องใต้ดิน แห่งแขวงคำม่วน หาซื้อแมงจิโร่แกงเส้นหน่อไม้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เอาเสื้อมาปกพันในหัวขายพี่สั่ง
สาวท่าแขกสบายดี ขายยังในเจ้าหาขายยังแน่ที่ซื้อซอย ขายเครื่องแกงหน่อไม้เนาะ ผักผักสะแงง ผักคะ หมักบวบ เอาซื้อซอยเจ้านี่เอาสามสุดนี่เลยเด้อ จากบ้านไหมค้านี่ อู้หนูขายคู่แม่เนาะขายแมงข้ามมานี่พี่น้องเลยโอ้หลายเฮงแม่นี่แม่ แมงคามจากเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน เป็นจังบาทก็ สี่สิบบาท เอาครับได้แล้วครับ เครื่องใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง เมียงข้ามหลายขนาดเลย เทาพี่น้องคนเทาๆต้องกินเทา เทาอ่อน แหล่งหากินของแซ่บอาหารป่าตามฤดูกาลพี่น้องครับคักขนาดมื้อนี้ครับ อาหารป่าเริ่มเปลี่ยนไปตามฤดูกาลแล้วครับพี่น้องยามนี้ครับ พวกปลาซิวปลา มัดปลาลงต้อนลงลี่เริ่มมีได้ นี่คือบรรยากาศครับตลาดนัดขายของป่าอาหารตามฤดูกาลขนาดใหญ่ที่ริมฝั่งโขงนครพนมครับอู้เฮ็ดดินพี่น้อง เฮ็ดยังออกอยู่นะครับเนาะ เฮ็ดกระแป้งเฮ็ดกอ พี่น้อง ปลาคนละปลาไหมทั้งปลาทั้งกบกระปูพี่น้องปักเพชรร้านนี้ครับ บรรยากาศครับพี่น้องเอ้ย ของกินของขายอาหารธรรมชาติตามฤดูกาล ที่ริมโขงตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับโอ้หลายแห่งของกินครับพี่น้องคนก็หลายมื้อนี้ฮะสุดยอดบรรยากาศเลยครับวันนี้ครับ อืมเนี่ยสะอ่อนเลยพี่น้องเอ้ยคนหลายแห่งมื้อนี้ครับ สุดๆเลย แม่ค้าอันนี้น้องยังแม่ค้า น้องควายเนาะ ของแซ่บจากแขวงคำม่วนอันนี้ขายยังไงนี่ฮะ
ได้เป็นลบกันนะ
สองร้อยบ่เอาขอซื้อซอยเจ้าอันหนึ่งเอา
เออมาสร้างว่าบาท
วันนี้กินน้องควายพี่น้อง
มาเป็นค่ะ
สองร้อยบาทเนาะ
โดยโดย
เออเดี๋ยวจะบอกเขามาขาย ลืมมาสิ เจ้าชาติไม่ค่อยได้
สองร้อยบาท สินค้าไม้อ่อยไฟและหลายครับพี่น้องครับ
แฉกไฟผ้าของเขาเลย ไฟผ้า
ครับ เฮ็ดดินหลายขนาดเลยพี่น้องปลากระปูแม่นี่แม่ตัวบังใหญ่แม่
เบอร์มาแล้ว
กระปูปลาข้อน้อยพี่น้อง
โอ้แมงดาตัวนี้บ้ามัน
ปลาแมงดาแม่นี่แม่ แมงดาตัวตายตัวละสิบบาทพี่น้องแมงดานะ กระปูแดงก็ได้หลายครับพี่น้อง
โลเดียวโลจะบาท ข้างละสี่ร้อยโลละสี่ร้อย
อ๋อต่อโลละสี่ร้อย ส่วนของกินพี่น้องของป่าทั้งต่อขุมต่อหัวเสือแมง แมงแคงแล้วก็พวก กระปูแดงครับพี่น้องครับหลายขนาด
โอ้ยมันลืมออกมาเมียเขาใช่
บรรยากาศเช้านี้ครับพี่น้องหอยหน้าหอยปังครับหลายขนาด มื้อนี้ขายหอยน้อยไม่ค่าเนาะ รู้จังไดหอยนี่ฮะ เอาโลนึงซื้อซอยเจ้าอีกนะ หอยแซ่บสาวเมืองท่าแขกพี่น้อง
เจ้าในตามที่คือทางเนาะนี่เนาะ
สบายดีไหมค้าขายยังซื้อซอยเจ้านี่ เจ้าขายยัง
เจ้านี่ตลอดเด้อ
เอากระเทียมเศร้าบาทไหมค้า เอากระเทียม
ติดตามรายการ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอากระเทียมครับ หอมแดง
อืมเอ้ยนะเอาตัวใหญ่ลูกตัว
บัวบัวบัวนักคอยนัก
เออ
นัก
ซื้อลายม่องเนาะ
แม่น หิวกูจะรถ
อ่า
ครับ
หลาย
ราคาหอยไหมคะห้าสิบบาทเนาะ
ขอบคุณค่ะ
โดย สาวท่าแขกขายหอยพี่น้อง โอ้สวัสดีกับปูแดงนี่
แม่ละสองร้อยถ้าเลือกเอาเอารวมด้วยละร้อยห้าสิบ
อ๋อตัวแม่เฉพาะตัวแม่ลดสองร้อยให้แม่รวมร้อยห้าสิบบาท กระปูแดงนะราคานี้ กำลังแซบเลย กระปูแดงตัวแม่นี่มันจะแซบกว่าตัวผู้พี่น้อง มันมันกว่านะ โอ้บรรยากาศพี่น้องครับนี่คือสุดยอดตลาดนัดไทยลาวที่ริมโขงจังหวัดนครพนมครับจุดนี้มีทุกเช้าวันอังคารครับพี่น้องอุ้ยกระปูแม่นี่แม่นี่แม่ มีค่ากระปูยังกระปูแดงโบนี่ฮะ รู้จักบ้านครับนี่รู้จักบ้านนี่ฮะ
ร้อยห้าสิบ
เอาเนี่ยครับโลหนึ่งครับตักกันเลยครับ อู้กระปูแม่นี่แม่
เอ็มเอ็มมันเต็มอีกแล้ว
อุ้ย เจ้าขยันน้องสาวเนาะมาขายของซอยเมเนาะ <laughs> กระปูแดงพี่น้องครับคักขนาดเลยนี่แม่ เจ้าเลี้ยงมาผมคือหลายแท้
บอถึงจ้าบอถึงบอบอ
ร้อยห้าสิบบาทคะตัวครับตัวผู้ตัวเมียรวมสิกันเลยพี่น้อง รูละสองร้อยซาวน้องปลาลาดเนาะ ปลาลาดปลารสปลาหน้าหนู
เอาแม่เอาเครื่องโล
เท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อยซาวต่อโลแมงกิโลครับ
ปลาไห้นี่เลยค่ะ อันนี้ปลาข้าวนี่ก็คือกัน
แม่นบอสองร้อยซื้อปลาข้าวอ่ะ
ครับ
เอารถแม่ชองรถ
สุดยอดบรรยากาศครับพี่น้องโอ้ยต่อขุมไหม หางมันงามขนาดเลยพี่น้อง น้องสาวพยายามมันตอดปะ โอ้หางงามขนาดเลยพี่น้องเลยนี่ อันนี้ต่อขุมไหมเนาะ เงินกิโลกระลายพี่น้องครับ สุดๆแล้ววันนี้พี่น้องของแซ่บทั้งนั้นเลย คนกระลายครับพี่น้องเต็มริมโขงเลยครับพี่น้องบรรยากาศนะ บรรยากาศครับพี่น้องยังมาแป๊บเดียวของกินเต็มมือเลยครับนักขนาดเลยตอนนี้
โลในแต่กระปูนี่ นะกระปูโลใน
ร้อยห้าสิบต่อโล
ร้อยห้าสิบ
อย่างผสมทางเหนือของตลาดครับพี่น้องครับบัดนี้ เบิ่งของกินของขายแน่นริมโขงเลยครับ สุดๆแล้วพี่น้องตลาดนี้ครับ บรรยากาศบ้านๆแต่เต็มไปด้วยของกินของแซ่บอาหารธรรมชาติตามฤดูกาลทั้งเห็ดทั้งหอย ปลาน้อยปลาใหญ่ต่อหัวเสือแมงจีลอ โอ้ยคักหลายครับพี่น้องครับวันนี้ครับ นี่คือตลาดนัดขายของป่าที่ ริมโขงจังหวัดนครพนมครับจุดนี้เรียกว่าตลาดนัดไทยลาวบ้านนาตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมมีทุกเสาร์วันอังคารพี่น้องครับเจ็ดแปดโมงเก้าโมงของกินอาหารแซ่บเพียบเลย สุดๆเลยครับพี่น้องปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำโขง ปลาตอง ปลาย่อน เฮ็ดปวกร้านนี้พี่น้อง แมงกิโลถุงละห้าสิบ คักขนาดเลยครับพี่น้องบรรยากาศนะ สุดๆแล้วมื้อนี้หอย ปลาย่อนปลาแซ่บต่อหัวเสือ
เดียว
แมงดาครับพี่น้องครับ
ใจ ขอให้มันอยู่ในร่างกาย
หมากเค็งหมากเม่า
ครับผมมีราคาพยาธิโดยตรง
บรรยากาศคักขนาดเลย
ส่วนประกอบ
สุดๆแล้วพี่น้องมื้อนี้ฮะ
มีมะเขือ มีเปลือกหา
มารอด้วยกันครับ
ใบมะขามแขก มีเล็บมือนั่ง ครับยาดับน้ำผึ้ง
ป้าพี่น้องข้างหน้าฮะ
นี่
ต่อหัวเสือหลายขนาดเลย
สองวันเพียเดียว
เป็นห้างเลยครับพี่น้องเอามาเป็นห้างเลยแม่นี่
นี่ เคยกินมาหลายแบบ
เพิ่นขายอยู่ที่อันนี้เป็นต่อคุมพี่น้องเพิ่นขายอยู่ที่โลละหกร้อยบาท
พยาธิบอกเคยตาย
ต่อคุมมานะ
บอกเคยออกมาสักเทือนี่
นี่ครับ
แต่กินสองห่อโลดตัวนี้ ที่กินก้อนเข่าก็ได้ ที่กินหลังเข่าก็ได้ ตายคือเก่าอันพยาธินี่
โอ้สวัสดีพี่น้องเอ้ย แนวกินแนวแซ่บทั้งนั้นเลยอยู่นี่ค่ะ
เม็ดเดียว จน
อันนี้ยัง
เม็ดเดียว
หอยจูบหอยโข่ง ต่องามๆพี่น้อง ไม่ค้ากองจากบ้านครับวันนี้ฮะ อ๋อเอากองหนึ่งครับเอากองนี้เลยเด้อนี่นี่นี่ กองแรกเลยขวามือเด้อ ห้าสิบบาทต่อหัวเสือเนาะ <laughs> เอาแต่ต่อ เออเอาเลยเอารถเอาเลยเอาเลย ต่อหัวเสือพี่น้องขายที่เนาะยามีเนาะราคาลงแล้วพี่น้องเอ้ย งามงามต่อฮะ ห้าสิบบาทครับ
ยาเดียว ดอกเรา ดอกดอกเราดีก็
สุดๆเลยบรรยากาศครับโอ้เอียนไหม ตัวเป็นไงครับพี่น้องต้มเป็ดแซ่บๆ กระปูกำลังมันนะพี่น้องกระปูแดงพี่น้อง ปูแดง ทางป่ากดป่านิ่ใหญ่พี่น้องร้านนี้ครับ สุดๆมือนี้ มาแล้วครับได้ของกินของแซ่บเต็มมือแล้วพี่น้อง ทั้งแมงกิโลหอย กระปูแดง ของป่าจากประเทศลาวที่ริมโขงตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม อย่ามาเลาะมาหากินของแซ่บจากซี่กันมาในกันได้ครับทุกเช้าวันอังคารเด้อ มานำกันพี่น้องครับของป่ายามนี้ลายแห้งครับ กระปูนี่ก็เป็นกระปูมาจากป่าได้นี่ พี่น้อง ป่าภูเขาฝั่งลาว คนลายแห้งมือนี้ครับพี่น้องครับ